เมื่อตอนที่เราเรียนมหาลัยแห่งหนึ่งเนี่ย อยู่ในป่าในเขาเลย ก็มันมีคณะหนึ่งคณะมนุษยศาสตร์โบราณศาสตร์มันมีหลุมศพศพหนึ่งหลุมศพคนโบราณพันปีอ่ะ เราก็เลยลงไปดูกับเพื่อนกันเราไปดูมันมีอะไรมันมีเศษเหรียญมันมีหม้อไหโบราณอะไรเนี้ยแล้วเผอิญเราก็ไปจัดกระดูกให้ไม่ได้อยู่กับที่เดิมที่เดิมของเขานะฮะ ก็ไม่ได้คิดจะเอาอะไรหรอกแล้วก็เลยก็ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วกลับหอคือได้รู้ละได้เรียนรู้ว่ามันมีอะไรข้างล่างแต่คืนนั้นนี่มันแปลกๆคือว่านอนแล้วมันรู้สึกมันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆมันเห็นภาพแปลกๆนอนไม่หลับนอนแล้วมันจะมีเห็นภาพอะไรลอยมา แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือในช่วงดึกๆนะครับ มันมีคนขึ้นมัน นอนทับบนหน้าอกของเราสองคนอ่ะอึดอัดแล้วก็จะดึงร่างดึงเราออกอ่ะ ดึงปากดึงคางเงี้ยจนไม่ไหวแล้วเรานอนจนไม่ไหวสองคนเลยลุกขึ้น คุยกันเฮ้ยตกลงมันคืออะไรวะแสดงว่า เราไปโดนกระดูกมันมันไม่เข้าที่เข้าทางว่าเออใช่ว่ะก็เลยต้องกลับไปน่ากลัวนะกลับไปตอนคืนแล้วก็ลงไปเหมือนกันลงไปเหมือนเดิมทั้งคู่ลงไปจัดให้เขาอยู่ในสภาพเหมือนเดิมเท่าที่เราจำได้ เนี่ยแหละจัดเสร็จแล้วตอนเช้าก็ไปทำบุญ ไปเล่าให้พระฟังพระยังหัวเราะเลย นะครับเนี่ยก็เลยมาเป็นประสบการณ์ให้กับทุกๆคนได้ฟังนะครับขอบคุณมากครับ